สวัสดีเสี่ยรุจนะคะ
สวัสดีครั บ
ซุ้มเพชรบ่อปลานะคะ
ครับผม
วันนี้เราก็มาเยือนอีกแล้ว อ่า
ครับ
จะมาสอบถามเสี่ยรุจเกี่ยวกับเจ้าตัวไก่ที่ติดทำการแสดงสนามเทิดไทย
ทองหยอด
วันที่ สิบห้า
อ่า
กุมภา
ใช่ครับชื่อเจ้าทองหยอด
พันธ์ ค่ะ
ทองหยอดเป็นเป็นพ่อเดียวกับตองแปดครับ
อืม
พ่อตองตองแปดก็น่าจะพอรู้ว่าสายพ่ออยู่พ่อเดียวกับตองแปดแล้วก็เป็นไก่ลูกฟักในฟาร์มครับ
ค่ะ อ๋อ
แม่เป็นเป็นสายในฟาร์มนี่แหละครับ
ค่ะ แม่ก็คือสายของเราเอง
ใช่ครับ
อืม ก็เป็นลูกเพาะ
ใช่ครับ
เจ้าทองหยอดนี่อายุประมาณเท่าไหร่ละคะ
ประมาณสิบสองสิบสามเดือนนี่ครับไก่หนุ่ม
สิบสิบสองสิบสามเดือน
ครับผม
เราเจอกับซุ้มน้องโชกุน
ครับผม
ภาคกลาง แล้วทีนี้ อ่า ความ ความสดสมบูรณ์ของเจ้าทองหยอดตรงนี้เป็นไงบ้างคะ กว่าจะถึงวันที่สิบห้า
ก็ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ
ค่ะ
ไก่ที่จริงไก่พร้อมตีตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้ว
อ
แต่ว่าสืนามมันไม่ตรงก็เลยต้องเลื่อนออกไป
ม ก็เลื่อนออกไปค่ะ แล้วสไตล์การชนของเจ้าทองหยอดเป็นยังไงบ้างคะเสี่ย
ก็เป็นไก่มีเหลี่ยมไก่ทางดี
อืมค่ะ
แข้งหน้าแข้งหน้าพอมีครับ
รอยชนนะคะ ประมาณกี่โล
เราชนไก่ช่างชนกันไม่เกินเจ็ดจุดสอง สองโลเจ็ดจุดสอง
สองเจ็ดจุดสอง
ครับไก่ไก่ผมก็หกสองหกกว่า
ค่ะ อ๋อ อ่า แล้วเราเป็นตัวพี่ตัวน้องคะ
ก็วันเปรียบผมก็มองว่าตัวน้องนิดๆแต่ว่ามีช่วงๆมีช่วงของเขาหน่อย
อืม มีช่วงหน่อย
ครับ
เป็นน้องนี้แต่เขาหนากว่าเรา
ใช่มองว่าเขาหนากว่าแต่ก็ช่างชนกัน
ค่ะ แล้วตอนนี้ขยับเดิมพันมาที่เท่าไหร่แล้วคะเสี่ย
ขยับมา แปดจุดแปด เอ็ม ครับ
แปดจุดแปด เอ็ม จะมีเพิ่มอีกไหมคะ กว่าจะถึงวันที่สิบห้า
ก็เดี๋ยวเช็คนวมสุดท้ายก็อาจจะมีเพิ่มได้อีก
ค่ะ
เช็คนวมเพราะว่าคู่สู้ก็ตัวเก่งคู่สู้ก็แชมป์เงินล้านมาแต่ของผมไก่ตีเลิกมา
<laughs> ค่ะ
ตียกสามอันมา
เรามีไฟติดตัวบ้างไหม
มีมีก็มีปั้มอยู่ซุ้มมีจ้างปั้มอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีแต่ว่า
ค่ะ
สนามมาตรฐานก็เลิกมาสะ
เสมอมา
ใช่สามอันเป็นต่อขาดเป็นต่อขาดแต่แรกแล้วก็เลิกมา
อืม ค่ะ ไฟนี้เราชนหกยก
ใช่ครับ
แปดจุดแปด เอ็ม
ครับ